ครับเกินใบสองก็ลงทะเบียน
ไปแล้วครับ ทีมงานเพชรนาปาดครับ
ครับขณะนี้เวลาทาง ประธานเปิดนะครับโดยท่านพอเมืองหัวเรือใหญ่ ผู้นำนะครับในเขตพื้น
ต่อต่อให้ตากแดดอยู่น้ำกันอยู่นี่ละ
ลงไปไงแล้วเราเนี่ย เอาเอาพักไปพักลงไปหน่อยเขาไม่ได้ล่างเนาะเอา
พร้อมครับเพชรนาปาดครับ
ผมกราบเจ้าแม่นางน้อยธรณีบายเจ้าที่บายเจ้าฐาน ลูกหลานท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงคลังใหญ่นายกอังคารยอดแก้วพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนตำบลดงคลังใหญ่ โบกเพชรน้ำปาด ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดีสาม
ไปไป
สองหนึ่งไป
ไป ไปได้ครับ เออโอ้ยเข้าเมฆอีกแล้ว
โอ้ยหยอดข้อครับผมเห็นดีละ
โอ้ยข้อกระบเห็นละบาน
ผมว่าแล้วหัวมันจะลงซ้ายลงซ้ายว่าอยากเชียร์ผมหลาย
เอาครับเข่าขี่ฟ้าไปแล้วครับเอารอเบิ้งครับรอเบิ้งรอลุ้นครับรอโพ
เอารอรุ่นพี่น้องรอรุ่นสังตัวหลังมืออีกแล้วงอกงานงอกงานแต่กลับไปได้นะครับ
รอก่อนครับ
ลากควานมาจางๆคำตอบสุดท้ายหางดี
อ่าบินสูงอยู่ครับรุ่นครับรุ่นรุ่นบินสูงอยู่
ร้อยสี่สิบพันไป
อ่ารุ่นครับ
จะมีเมียควายน้อยลงมานะครับ ลากคนจางออกมานั่ง โอ้ยคือหลักมาขัดเนาะ เผาดันนะครับเกิดอาการเผาดัน
เอาดันครับอยากดันครับ
หางดีนะครับแต่องศากับเพียงพอพอนะครับ
รุ่นรุ่นรุ่น
ตลอดเลยครับ
อ่ารุ่นนะครับ
เอาเบาแล้วเบิดแล้ว
อ่าเบิดละกระเป๋าครับเบาอ่ารุ่นกันครับ
แป๊บ
อ่ารุ่นกันครับ
อีกร้อยครับร้อยกล้วยกระทบกุ้งฝาขาวไอ้โค้งครับกระทบเข้าไป ก่อนจะมาถึงกุ้งฝา
สองร้อยเจ็ดสิบพันไป
ไปไปไกลนะครับกล่องบอสามารถซุ่มได้ครับ
เอาบอกกับพี่กับน้องนะครับบั้งไฟบังนี้นะครับแปดสิบเพียงสะอาดนะครับ โอโม่ปักข้าว
อ่ารอครับรอเวลาจริงนะครับ
สองร้อยแปดสิบกับพันเลี่ยมนะ สุดท้ายครับตึ้งตกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานท่านนายกอังคารยอดแก้วครับบังเปิดงานเพชรลำปาดนะครับสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบครับบังเปิดงานครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว